ผม พยายามเป็นอย่างยิ่งที่จะมีส่วนร่วมในการสร้างประเทศไทย ที่เป็นประชาธิปไตยที่มีเสรีภาพ มีความเจริญก้าวหน้ามีความเสมอภาคเท่าเทียม ที่ผ่านมานะครับ ตั้งพรรคการเมืองขึ้นมา วันนี้ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วและแน่นอนผมเป็นจำเลยคดีหนึ่งหนึ่งสองอีกสองคดี แต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับ นี่ไม่ใช่เวลาของการท้อถอย สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มันแสดงให้เห็นชัดเจน ว่าเพดานความคิดของสังคมไทยมันก้าวหน้าไปมาก ผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ จะมาถึง ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าการตื่นตัวทางการเมืองของประชาชนในวันนี้ ไม่สามารถ ลบเลือนออกไปได้ง่ายๆอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนในวาระครบรอบ หก ตุลาอีกครั้ง เข้มแข็งและมีกำลังใจ เดินหน้าต่อไป ด้วยกันเพื่อสร้างสังคมที่มีเสรีภาพ มี อิสรภาพมีภราดรภาพ